เอาโอเลี้ยงหน่อย มีโอเลี้ยงไหมโอเลี้ยง ด้านหลังผมเป็นจิราฟจิราฟ <laughs> สวัสดีพี่น้องแฟนเพจทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะพามาดูตัว XLT แต่งนะฮะยก3นิ้วแต่งแบบจิราฟนะแม็ก20ยาง33แล้วก็ wide body ทั้งคันนะครับ เริ่มเลยมาพี่น้อง <laughs> ไม่ต้องเสียเวลานะฮะพี่น้องลองดูความสวยงามของตัว XLT แต่งแบบนี้นะอย่างที่บอก FORD ใหญ่ๆกระแทกเบ้าตาปังอะไรอย่างงี้พี่น้องเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์อย่างที่ผมบอกนะฮะพี่น้องความสวยงามตัวชุด wide body นะฮะขยับมาด้านบนนะครับก็จะเป็นสกู๊ปนะเป็นแบบแรดเป็นแบบแรดแบบ two-tone นะฮะเป็นไงงานดีพรีเมียมสวยๆแบบนี้นะฮะเพิ่มความดุดันขยับลงมาพี่น้องครับพี่น้องครับนี่ไฟหน้าผมเปลี่ยนเป็นแบบมัสแตงให้นะ เห็นไหมเปลี่ยนเป็นมัสแตงให้มีไฟวิ่งด้วยนะมีไฟหรี่นะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะฮะพี่น้องดู ความสวยงามของ wide body เห็นไหมของเดิมอ่ะมันก็ไม่โป่งแบบนี้นะฮะไม่โป่งแบบนี้พี่น้องเห็นไหมความสวยงามยาวไปเนี่ย นึกออกไหมฮะนี่แหละเขาเรียกว่า wide body นะฮะขยับลงมานะครับพี่น้องมาด้านนี้นะฮะก็ตัวซุ้มล้อเนี่ยก็จะมาให้กับ body รถเลยนะครับที่ผมแปลงให้เนาะขยับลงมาแบบจี๊ดๆเลยพี่น้องตัวนี้เป็นแม็ก ขอบ20นะครับยาง35นิ้วนะฮะนี่แบบนี้ลายแบบนี้นะ ยางแบบนี้นะครับ ตัวนี้มีความพิเศษตรงที่ผมบอกว่ายก 2.5 นิ้ว 3 นิ้วนะครับตัวนี้ผมใส่ปีกนกบนเป็นของออปชั่นนะครับแบบปรับองศาน้องมาดูนี่หน่อยน้องแป้งจ๋าเห็นไหม ตัวใหญ่ๆบักไฟบักไฟอย่างนี้เลยนะฮะปีกนกปรับองศาทีนี้ตัวโช้คนะครับก็เป็นของ TWC นะฮะช้อนดูเห็นไหมเอ่ย เป็นของ TWC นะครับตัวนี้ เพิ่มสมรรถนะ เด็ดแน่นอนนะครับพี่น้องฮะนอกจากช่วงล่าง ตัวนี้ด้านหน้านะ พี่น้องดูครีบฉลามตรงนี้เห็นไหม มันจะเว้าอีกเห็นไหมความสวยงามของเขานะฮะขยับมาก็จะเป็นครอบตัวนี้ผมใส่แบบดำด้านเนาะให้มันดุดุนิดนึง ตัวนี้อะไร ต้องมีอย่างที่บอกจะใส่ให้ดูคันก็เป็นกันสาด4ประตูนะครับขยับมาด้านบนก็จะเป็นราวหลังคาตัวนี้นะพอลงมาด้านล่างเนี่ยเห็นไหมฮะตัวนี้ ผมยังไม่ได้ใส่เบ้านะฮะเพราะว่าลูกค้าชอบแบบนี้เนาะก็ใส่แต่ตัวครอบอย่างเดียวตัวครอบอย่างนี้นะ ปกติจะมีเบ้าด้วยนะฮะ เหยียบลงมาด้านนี้พี่น้องเป็นกันชนเหล็กนะตัวนี้นะเป็นทรงนี้
บันไดข้างค่ะ
เอาบันไดข้างนี่หว่า <laughs> ทุกทีเลยนะครับสงสัยมันอยู่กลางแดดไงเป็นตัวบันไดข้างเหล็กนะครับงานตัวนี้ คือเหล็กแม่งดีมากแล้วก็โคตรแข็งแรงทนทานสวยๆแบบนี้นะครับพี่น้อง มานี่ เห็นไหม นี่คือยี่ห้อเขานะ เป็นยี่ห้อเขานะฮะขยับมาตัวนี้พี่น้องเป็น roll bar ขายาวแบบเหล็กของ Hamer นะครับสวยๆแบบนี้โอ้เหงื่อเข้าตานะสวยๆแบบนี้นะครับพี่น้องแจ่มๆแบบนี้ พี่น้องดูตัว body wide ตัว wide body body wide ในส่วนของด้านท้ายเนี่ยเห็นไหมความสวยงาม เห็นไหม จะโป่งออกมาเห็นไหมฮะจะโป่งมาให้ความสวยงามตัวล้อก็ผมใส่ไซส์เดิมนะ พี่น้อง ล้อจะใส่ไซส์เดิมนะครับเห็นไหมก็จะยื่นออกมาหน่อย20ยาง35นะ ตัวไฟท้ายเขาผมก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะเป็น LED รมดำใสๆออกควันบุหรี่แบบนี้นะจริงๆมีหลายแบบนะตัวนี้แต่จัดแบบนี้ให้
เรียก Smoky Rain
น้องกระซิบบอก Smoky Rain นั่นแหละผม จริงๆไม่ได้อยากจะบอกแบบนั้นเนาะแต่จริงๆก็เรียก Smoky Rain นั่นแหละกลัวพี่น้องบ้านๆผมไม่เข้าใจพอขยับลงมาพี่น้องขยับลงมาเป็นกันชนเหล็กนะครับตัวนี้เห็นไหมมีห่วงโอเมก้าด้วยแล้วก็เห็นไหมความสวยงามเหล็กแม่งหนาตึบเลยนะแข็งตึบเลยตัวนี้ความพิเศษเขาพี่น้องเห็นไหมเนี่ยเป็น LED ด้วยเห็นไหม ไฟส่องท้ายเนี่ยมี LED ด้วยเห็นไหมฮะ เนี่ย เห็นไหมครับเป็นไฟส่องท้ายแบบ LED ลองซูมเข้ามาหน่อยเร็วซูมเข้ามาหน่อย เห็นไหม LED จริงนะ เห็นไหมฮะแล้วก็กาบข้างนะครับพี่น้องเห็นไหม ทั้งเบ้าเลยทั้งเซตอย่างนี้เลยทั้งเซตอย่างนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อย่างเงี้ยปะเข้าไปเลยนะ กันชนเหล็ก ทีนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดู นะฮะช่วงล่างด้านหลังใส่อะไรบ้างพี่น้องลองดูนะครับ ตัวนี้เป็นเห็นไหมฮะเป็นรองก้อนให้ด้วยนะครับเป็นของ TWC นะ แล้วก็เป็นโช้ค TWC นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยดีแน่นอนนะฮะทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยดีแน่นอนอยู่แล้วเพราะเซตมาแบบนี้นะครับราคาไม่ได้สูงมากนะครับพี่น้องรับไหว ก็ตัวนี้รวมๆแล้วแต่งแนวนี้สไตล์นี้นะครับค่อนข้างสวยงามเลยนะฮะพี่น้องที่สนใจนะครับ ฝากเบอร์ไปขายหน่อยนะครับ 0804614744 นะครับ 0804614744 ถ้าเกิดพี่น้องอยากโทรหาผมโดยตรงนะฮะ โทรมาเบอร์ผมก็ได้นะครับ 082-264-9094 นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ สวัสดีครับ